สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหญ่ Z นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแนวไออ้วนเลยนะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็โปรโมชั่นประมาณนี้เลยนะครับ เติม ห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้เป็นเซตห้าสิบ นะครับ เออหนึ่งเซต แล้วก็เติม หนึ่งร้อยสิบ บาทจะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งเซตนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะเป็นเซตสามร้อยนะ จะเป็น เอ็ม เค จะได้หนึ่งเซตเลย แล้วก็เติมทุกๆ ห้าสิบ บาทเนี่ยจะได้เป็นระเบิดบอสด้วยนะครับ แล้วก็ ที พี ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เติม สามร้อยเนี่ยจะได้เป็นมีดด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีดนี้มันกระโดดสูงหรือว่าเป็นมีดฟันเฉยๆนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชื่อไทยนะครับ เติม ห้าร้อย บาท แล้วก็ชื่อสีธรรมดาเติม หนึ่งพัน นะครับ ตัวละครเนี่ยสามารถเติม สามร้อย ก็ได้ไปเลย ก็คือโปรโมชั่นนี้เติม สามร้อย ก็คุ้มๆเลยนะครับ หรือใครจะเติมพันหนึ่งก็ได้นะ เอาเป็นชื่อสีวันนี้ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเอ่อของในกล่องนะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลย เป็นเซตห้าสิบ ร้อยสิบ สามร้อย แล้วก็สูงสุดจะเป็น เอส เอส นะครับ จะเป็นไซตามะนะ โอเค แล้วก็กล่องสุ่มธรรมะเอ้ย กล่องสุ่มฟาร์ม ขอโทษที กล่องสุ่มฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้เลย มี เอ็ม วี พี ด้วย ไป ก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นไอเทมฟาร์มบอสนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ มีง่ายกลาง แล้วก็เป็นยากนะครับ แล้วก็เป็น เอ็ม วี พี นะ ก็เหมือนอันที่แล้วเลย แล้วก็สูงสุดเนี่ย เอ่อ จะเป็นเติมเงินสะสมนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ เติมพันห้าได้ลูกซอง แล้วก็ได้หมัดไอรอนนะครับ แล้วก็ตัว สองพัน เนี่ยจะเป็นสั่งทำนะ แล้วก็สูงสุดจะเป็นกระเป๋า สามพัน กับปืน อันนี้เป็นปืนอะไรวะ คิว บี ไม่ใช่ อะไรโมซินปะ โมซิน สามพัน นะครับ ไปรับชมคลิปกันดีกว่า
ไอ้
มา
ไอ้นี่จะตายโจอี้
ดีบ้ามา ดีบ้ามา ดีบ้ามา
ระวังพี่ยัดดีว่าจะตายดีว่าจะตายตาย
บ้า แตก ขอกัญชา
ข้างหลัง ถูกเม็ด
โหดูดของให้กูหน่อยเถอะลูก
ไล่แล้ว
พ่อ
ชั้นหนึ่งพี่ ขึ้นไปแล้ว อุ้ยอุ้ย เยอะจัด
พ่อมานี่เร็ว อุ้ย
แทนเขียวเยอะมากพี่อาร์ตขึ้นมาแล้วพี่ชั้นสี่
มา เดี๋ยวนะ ตาย
ตาย
เก็บของลูกเก็บของ ผมดูดช้านะครับพรีเมียมมันซื้อไม่ได้นะ
เก็บอย่างยากอ่ะ
ผมบัก อ้าว บอย บอย บอยได้สามร้อยน้อง หน้าพี่เลย
ไหนไหนไหน เอาเอาพี่รวบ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  จะตายถูกเม็ด
โอ้ยยังไม่โดนเลยว่ะ
จะตาย ตาย ด้านชั้นแรกชั้นแรกผมไล่สุดไล่สุดไล่สุด
ได้
บันไดกลาง
ไม่อยู่ ทุกเม็ด ไม่พลาด โดนแต่ตัว
ถูกเม็ด
เฮ้ย มันถึกจังวะ
โอ้โหไม่ตายเออ
เฮ้ย ชั้นแรกเลย ไป
โอเคพี่ผมกำลังมาผมกำลังอ้อมไป ตายแล้วพี่
โอ้โห โอ้โห
ถึกมากนะทุกคน
เอ้ย ตกอีก
ครับผมถูกเม็ดพี่ถูกเม็ดถูกเม็ด
ไปหนึ่ง
ปั๊มยาไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหดูโล่ดิ ยอมดิ หัว
แต่พวกกูไล่สุดบาซีเฮด เอ้ายิงผิดตัว
หัว หัว
โอ้โห โอ้โหตก
พี่ตกเหรอ สวยไปแล้วล่ะทางนั้น
สู้น้อง วิ่งอยู่
ไปนู่น
อยู่ไหน
ข้างหลังพี่มันอยู่ข้างมันอยู่ข้างบนกันชั้นสอง
ง่วงหรือไงครับ
ดูดัมวิ่งเลยนะพี่
ใช่ หายไปเลย โอ้ถ้าเล่นร้อยสามร้อยมันแตกแล้ว จะได้จัด
ขึ้นมาแล้วพี่ตัว
เปิดชื่อเองไม่ได้เว้ยตอนเนี้ย
ตายหนึ่ง
เนี่ยสามร้อยนะพี่
วู้ วู้วู้วู้ ทุกเม็ดทุกเม็ดพี่ทุกเม็ด โอ้โหผมโดนทุกเม็ดเหมือนกันดูดูเม็ดคู่กันข้างในพี่บอยทีเอสบอยทีเอสเจ็บมากพี่อาร์ต
แตกหนึ่ง ตอนนึงวิ่งอยู่
ทิ้งยาไปแล้ว
มีตัวอื่นก็ได้อะ
ดีว่า
เอาดิโหทุกเม็ดนะ
ดีว่าดีว่าเจ็บ
โอ้ยเจ็บเหมือนกันน้องเฮ้ยทำไมวันนี้กูตกบ่อยจังวะ
โอ้ยตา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 ย
อ๋อเซิร์ฟมันไม่ได้กระโดดสูงปะ
โอ้โหบอยทีเอสปืนสามร้อย
โอ้โห เนี่ยเซิร์ฟมันไม่ได้กระโดดสูงนะครับ หรือเปล่าเออเซิร์ฟไม่ได้กระโดดสูง ก็ว่าอยู่ทำไมมันกระโดดแปลกๆไปดิ ขออนุญาตวัดเลย
ไอ้ตัวสามร้อยเจ็ด เยอะมากแฟนเขียวเยอะมาก เขามาแบบบึ้มบึ้ม
ขออนุญาตวัดเลยขออนุญาตวัดเลยโอ้โหดูของโคตรช้า
โอ้ย
ไปมา
มาอยู่พี่ขึ้นอยู่ โดนแฟนเขียวเบิ้ลมันจะเยอะ ฮานิกิ ข้างหลังเข้าพี่บันไดกลาง
ไป เฮ้ยมีดมีดแตกมีดแตกเก็บมีดดีไหมเก็บมีดดี
ตาย เฮ้ยมีเอ้ยเอ้ยปืนอะไรอ่ะ
เก็บมีดดีเก็บมีดดี
ไหนอ่ะมีด
มีดอยู่ในทางเนี้ยตรงไหนสักที่อ่ะ
เจอแต่หน้าไม้อ่ะ
ทางแม่งแล้วกัน
โอ้ยตายตายแน่ตายแน่มันเก็บมีดอยู่ไอ้นี่เก็บมีดดีว่าตัวนี้พี่ ตาย
แตกเก็บขอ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 อยู่ไหนวะ
ไม่มีมีด เฮ้ยไหนมีดอ่ะ
ทางแม่งแล้วกัน
เอ้ยได้ได้มีดแล้วได้มีดแล้วได้มีดแล้ว
สวยขอวัดแต่ตัวนี้ก่อน
วับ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 พวกฟันพวกฟันพวกฟัน
ขอน้องขอขอขอได้ไหม
พวกฟัน พวกฟันพวกฟันทุกเม็ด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 ไม่พลาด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 
สวยแต่ขอมีดได้ไหมสวย
เก็บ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 
มา เจอกูหน่อย เจอกูหน่อย โอ้โห
หัวหัวทุกเม็ด
โอ้โหโอเคกูไม่เล่นมีดละไว้ก่อนอุ้ยสวย
แล้วพี่อาร์ตเดินนี่ตายหนึ่ง
ผมมีดช้านะครับเนี่ย ผมว่าปืนยังดีกว่าเยอะเลย ไปกันต่อ
เก็บร้อยห้าสิบก่อนละกันขออนุญาตฟรีรู้ฟรี
โอ้ร้อยสิบเต็ม
โอ้โหแล้วมีแล้วหมกเพื่อ
มา
มาแล้ว
บอยไปไหนแล้ววะ
น่าอยู่ข้างบนพี่ดีว่าเข้าหลังพี่
เฮ้ยเกือบตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะตาย จะตายทูเม็ดตายข้างหลังพี่
มาดิ เล่นมีดอะนี่ไงสามร้อย
ตายหนึ่ง
โอ้โหกูยิงแต่ตัวแม่ง
อื ม ถ้าปั๊มยาไปก่อนหน้านี้นะขีด
ละขออนุญาตเลยเป่ากัญชาน้อง
ได้เหรอ เฮ้ยโล่โล่แพง
เอ้าตายนะเอ้า สามร้อยข้างหลังไป
จะตายตาย
แตกสวย เก็บเก็บสามร้อยเจ็บ
ไม่เปิดตาย
ตั้งโลอยู่ตั้งโลอยู่เก็บหัวเก็บหัวเก็บหัวเล่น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 เลย
ข้างในมีข้างในมีข้างในมี
เดี๋ยววะ
ไม่มีแม็กพี่ชายไม่มีแม็ก ขอลงก่อนลงไปเอาแม็กก่อนลงไปเอาแม็กก่อน
เก็บสิ เอาไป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 ไอ้เชี่ยได้สามร้อยเฉย
เอาไปเลยสามร้อยเลยละกันเนี่ย
อ้าวแตก
เอา
โอ้ดูโคตรช้าเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอไปเอาพรีเมียมเดี๋ยวไปมานะครับเรามาเล่นกันต่อ เราเล่นเป็นสามร้อยเลยนะตอนนี้ รู้สึกว่า เราจะไม่ไหวนะครับ
ฝีมือตกแล้วครับนะพี่นะ
โอ้ได้ไล่ชัวร์ได้ไล่ชัวร์
ฟันมีดไม่โดนเลย
โอ้โหมีมันช้าดูดิโคตรช้าถ้ามีมันเร็วกว่านี้สุดยอด
เร็ว โอ้โหเร็วกว่านี้ก็โกงแล้วพี่
โกง
หน้าผมชั้นล่าง
แต่ตอนนี้อยากเล่นเอฟ เจ็ด มากเลย เรามันมาเลย
จะสามร้อยไปแล้วชั้นล่าง
ยิง
ขึ้นไปแล้วพี่ขึ้นไปแล้ว
ทุกเม็ด
จะตาย
แตกสามร้อยแตก
มามาเต็มเลยมาเต็มเลยสามร้อยมา
เข้า
เข้าก่อนพี่เข้าก่อน
เก็บปืนน้องเก็บปืนไป โอ้โหกูแตกกูแตกแน่กูแตกแน่ยัง
ออกมา
ครับ
เข้าข้างในแล้วสวนเลยพี่อยู่ห้องนี้ห้องนี้ สามร้อยใต้หนึ่งสามร้อยใต้หนึ่ง
ได้ปืนปะ สวย ไหนวะ เอ้านี่เองนี่หว่า
เฮ้ยผมจะตายโอ้โห โอ้ดีว่าสองตัว
อ๋อ
โอ้โห
แตกหนึ่ง ไปอ่อนมาก
พี่ดูข้างหลังกี่ตัว ไปยิงแตกไปหนึ่งแล้วไม่ชมน้องเลย
เอ้ยสวยน้อง โอ้โห
ยานเราลองปิดห้องรวบไหมพี่ครับ
อะไรนะ
เอาไหม เดี๋ยวผมเอาโล่ไป
เฮ้ยยิงนี่ไม่ตายเลยโอ้โห เดี๋ยวยิงไม่โดน
มันขึ้นตัวอย่างกันพี่
ไปเด
ผมเอาโอพีไปแล้ว
ได้ไปเด
เอาไปห้าอัน
ไปต่อนะครับไปรุ่นผมอยากเล่น เอฟ เจ็ด นะมันดูไปไม่ได้นะครับ เข้าไป เข้าเจ็บ แตกครับแตก ไม่ได้ปืนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ได้ปืนได้ปืน
สวยเก็บเลยเอาคลัง โอ้ครบเซต พอแล้วนะครับการลบสามร้อยไม่ได้ยากเลยนะครับ สามร้อยแบบชิวๆอ้าว
ไปหนึ่งประตูทูเมตรตาย
แตก
คานิกิ
โอ้โหสามร้อยมาให้เสิร์ฟทุกเซตเก็บแป๊บ
วู้
อ้าวไม่ drop ไม่ได้ปะ
วู้
เดี๋ยวนี้จะ drop ของไม่ได้นะครับ เราไปไป
มาดูครับวิธีการล่าจระเข้ เยอะมาก
อันนี้กี่
คานิกิเจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บมาก ไม่ตายข้างหลังดีว่า
มืด
ตาย
ไปไปไปสวย พร้อมอย่างหนึ่งเอ้ยแค่นี้กี่หลัง
เฮ้ยสอง คานิกิปีนอยู่คานิกิปีนอยู่เอาเลยเอาเลย
มา น้อง มาเลย
เฮ้ยโอ้ยหลังยิงยาผมใช้ไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้ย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 โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เยอะเยอะพี่
ไม่เยอะมาสองตัวเอง ทุกเม็ดแตก
เฮ้ย พี่อาร์ตสองตัวพี่อาร์ต โอ้
ไหวชิวไหวชิว แล้วกูสวนด้วย
นี่ครับอาร์เซนะ เขาจุกเป็นนะครับผมจุกไม่เป็น
บอยซีเฮด
ผมบวกอย่างเดียว
มันจะบอกไอ้เหี้ยมันยังพิมพ์นะมันยังพิมพ์อยู่เลยว่ากูอยาก อยากแจ้งมึง
มาพี่
เอ๊บมาดิ
กำลังไป
เฮ้ยแตกอะไรแตกไม่รู้สามร้อยแตก
สวย
ไปยิงไปเม็ด
ตับไปขึ้นไปตับไปขึ้นไปคานิกิเจ็บคานิกิเจ็บมากคานิกิเจ็บมาก อุ้ยอู้เอาเอาค้างค้างค้าง
มันจะตายน้อง
พี่อาร์ตพี่อาร์ตเยอะ พี่อาร์ตโดดไม่ได้ กูโดนแกล้งเหรอทำไมอยู่อยู่เขาลุ่มผม
<laughs> ไปที่ไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเข้าห้องเชียวเอ้ยเอ้ยอย่าเข้าห้องเชียว
<laughs> ไปดีกว่า
มันอยู่กับผมมันอยู่มันอยู่มุมกับผมอยู่อยู่ขอบหน้าต่าง
ไอ้จะไปอยู่ของหน้าต่างไหม
สองสองตัวพี่สองตัว
เอ็งถอยมาดิน้อง
ผมถอยอยู่
แตกหนึ่ง กดทุกเม็ด
อุ้ยสามตัวพี่
เอาหลังไหม
จะตายหนึ่ง
เฮ้ยคันกี่มืด ไอ้สันไม่ตาย
ภารกิจปั๊มยาไปแล้ว
ไปดิ
ยากูดาวเสร็จแล้ว
หายไปแล้ว
พี่อยู่นี่พี่
ชั้นเลยวะ โอเคเจอละ
ชั้นสาม
หลังเข้านะ ทุกเม็ดไป ชั้นสอง
โอ้ยเล่นมงเล่นมีดนะ หน้าผมพี่อาร์ตปั๊มยาไปแล้ว โอ้โหล่วง ยาหลังเข้า หลังเข้าเยอะมาก อยู่ เฮ้ยแอดมินล่วงชั้นแรกพี่
ยังอยู่
สวยแล้วจะลงมา
ไหน
สามตัวพี่อาร์ต
หายที่รอเลย ตั้งป้อมเลยน้อง
จะตาย
คันนี้กี่มืด
ไปห้องนู้นพี่ไปห้องนู้นก่อนไปห้องนู้นก่อนโอ้โหล่วงล่วง
ได้ได้ได้
ล่วงไปล่วงพี่อาร์ต
มาเลยน้อง
มันเขาไปกันแล้วเหรอ
เป็นสามร้อยพี่อยู่ในตัวแต่ชิว
ข้างบนพี่
มาเลย
หลังเข้า
หลังเข้าไป
ชั้นสี่พี่ ไล่นี่สุดอยู่
ไหน ตายแน่
จะตาย
ทุกเม็ด
จะตาย
โอ้โห
จะตายแล้ว
หลังเข้าไปฮานิกิ ฮานิกิโดดตาม
ผมร่วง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  โอ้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 
ฮานิกิทุกเม็ด
โอ้โอ้โอ้ป่วย
มาดิแอชมินวัดวัดหัวหน่อย แตกสามร้อยแตก
ทำไมพี่อาร์เล่นถึกจังอ่ะ
ไอหัวไหนน้อง
อยู่แล้วอาซูน่า
โอ้โหสามร้อยมืดไม่ตาย วัดเวทหน่อยเลยเฮ้ย
พอดีครับไม่ติดเลยรอ เฮ้ยวัดเบสเพื่อ
ไปดิวัดเวท ตายสามร้อยแตก
เฮ้ย นี่นะครับตัวตึงนะครับ
ไม่ครบ มาดิ สองหนึ่งเอาลงเปล่า มาดิ
อยากกดชิปไล่ได้อะ
อุ้ยเกือบตายเหลือสอง
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
ไปมาเร็วไปมาเร็วชั้นสองไป
มาแล้วพี่มาแล้วหลังเข้าเต็มเลยพี่อาร์ต
ไปยัง
อุ้ยโอ้โหหลังเข้า จะตาย
แตกสามร้อยแตก
ตาย ข้างหลังเข้าอีกหนึ่งพี่ล่วงล่วงผมล่วง
ร่วงเหมือนกันร่วงเก็บเซต มาดิชิว
สามร้อยดีว่าข้างล่างชั้นแรกพี่ขึ้นมาแล้ว
ทุกเม็ดแตกสวย
ตาย
อ่อนมากอ่อนมากเก็บหัวน้อง
บินมาบินมาตาย
แตกสวยอีกตัว
ตาย
ไหน
ขึ้นบันไดกลางมาแล้วพี่ขึ้นบันไดกลางมาแล้ว
เฮ้ยอีชิ้นนี้ถึงมากเซตอะไรอ่ะ
ผมจะตาย
อ๋อ เฮ้ยยำหมดนี่ว่าไอ้เชี่ยลืมดูขออนุญาตเก็บเซตเลยสวยไปกันต่อนะครับตอนนี้อุ้ยเวอร์
ตายสอง เอาแล้วจะตาย
โจ
สนามนี้พี่ครอง
แตก ได้ปืนสามร้อยได้ตัว
โอ้ยล่วง สวยพี่
หัวหาย
ตายหนึ่ง
หัวไปไหนวะ เจอหัว
บอยอยู่นี่บอยอยู่นี่
ไปไหนเพื่อน ฟันให้ยับเลยนะ
เฮ้ย
ลงแล้วเหรอลงไปแล้วบอย
ได้สามร้อยนะพี่
ถูกเม็ด ถูกเม็ดถูกเม็ดจะตายปั๊มยาไปแล้ว
เออยิงไปเลย ทุกเม็ดเหมือนกัน สิบไล่
ถูกเม็ดชั้นแรกลงมาแล้ว
ไม่ตาย เอาไปหลังเข้า
เฮ้ยเอาไปแล้ว
สามร้อยมือทุกเม็ดเลย
ถูกเม็ดถูกเม็ดตาย
แตกมาดิเฮีย โอ้โห ไปเก็บเซตไปเก็บไป
เนี่ยจุบเลยเนี่ยมา
ใช่ชิลนะครับรอบสามร้อยตึง
โอ้ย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 กูแตกกูแตกเว้ย
ตอนแรกพี่
ๆนะ บอย เห็นนะ
มาแล้วผมมาแล้ว
บอยเจ็บมาก
หลังยิงฟรี กำลังไป บอยโดดลงมาพี่บอยโดดลงมา บอยจะตาย
เอ้า ไปโคตรอ่อน
ข้างหลังพี่
โอ้ เข้าใจแล้วครับน้องผมยังไม่ได้วอร์มนะ ผมก็ยังไม่วอร์มเหมือนกันแต่ผมอ่อนหออาจจะอ่า
สเกลมันคนละระดับครับ
อ่า อุ้ย
ผมสูงกว่านะไม่ใช่หรอก
ฮะ
ฮะ
ไม่จริง มาดิ
โอ้
ฮึบ
แล้วกูเดินอะไรวะเดินไม่คิวเนี่ย
มาดิพร้อมลาก
คือเหี้ยไก่จะมาก็มาเลยทีเดียวเลยไม่ยินเสียงเหี้ย
เฮึบฮึบ
ตอนแรกขึ้นมาเต็มเลยพี่
ไม่กลัวไม่กลัว
แทงชันเขียวอ่ะ
กลัวไม่มาวะ
เฮ้ย สามร้อยขึ้นมาแล้ว เอ้าบอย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 
ไปวันนี้ พอเจ็บทุกเม็ด
ถูกเม็ด บอยจะตายบอยตาย
สวยสวยมาก อันนี้กี่ข้างล่างเห็นปะตัวเดียว ทุกเม็ด
ตายพี่ทุกเม็ดตาย
แตกสวย โอ้โห เฮียอิ่มจัด
มีตัวเก็บของฟรี
ไหน
ต่อขวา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 
ขวาขวา
นี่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 
เจอปะ
เจอเจอเจอห้องผม
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้โหกูติดอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกูติดอะไร
วิ่งมาหาพี่แล้ว โอ้ยจะตาย
อ้าวโดนมาดิลูกอ้าวตาย
ตาย
เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรกูเอ๋อมาก
อภินัททำอะไรครับหน้า
เอาตายทุกเม็ด
สามร้อยหน้าผม
ไหนวะ
เฮ้ย
นี่อยู่
ความยาวไปแล้ว
สวยน้อง
ตาย สามร้อยมาบอย
โอ้ยบอยมืดนะบอยมืดเก็บเลย
เก็บของกันนะ
โอ้โหพวกผมมันเอ้ยมีปืนอยู่นี่หว่าเก็บก่อน
เออขาดปืน
เดี๋ยวพี่นะ
โอเคพี่
โอ้โห มารอบนี้คือแบบไหวอะชิวเลย กับสตรีมเมอร์อีกท่านหนึ่ง สนใจก็ตามมาได้นะครับ
บวกไปพี่วัดไปวัดไป
ได้วัดเดี๋ยว
ออกไป
เฮ้ยย่อไหมบอย
จะตายพี่ เข้าพุ่มมาแล้ว หลังผม
เล่นบนเดียวไปเล่นสนุกตรงนี้ ถ้ามีมันรัวกว่านี้นิดนึงนะครับผมว่าสนุกเลยนะ ที่อันนี้มันช้าไปนะ
แบบสำหรับคนชอบเล่นมีดไล่อ่ะนะ
อ่า เนี่ยอันนี้มันช้าไปนะแล้วมันเบานะ
แต่ฟันแบบเมื่อกี้ตายแล้วนะ
เอ้ยมาแล้วไป บอยอ้าวบอยแตก
ตาย เก็บของฮะ
ติดอยู่อ้าวออกไม่ได้นะลูก
ไปข้างหลังสองตัว
มาเลย
ตาย
แตก
หลังมาตัวดำมืดแตก
เอาแตกเอาอีกตัวไปแตกโอ้โห
สองแตกสามมาดิ
เวลาแคปรูป
มาดิเฮ้ย
ไประวัง
ตัวคาริกิเฮ้ยบทจะตายพี่พี่บทจะตาย
มิกกี้มืดไป
มีตัวเก็บมีตัวเก็บฟรี คาริกิข้างใน คาริกิเจ็บแล้วพี่บทจะตาย
โอ้โหไม่ตายเลยวะ
ไว้กับคาริกิอยู่
พี่วิ่งอยู่
ถูกเม็ด
เดี๋ยว
โอ้โหอันนี้เป็นพี่อ่ะ
วัดเลย
จะตายตาย
แตกโอ้โหคาโซน โอ้โหไก่น้อย
โอ้โห ตัดหมดไม่สนลูกใครไก่เอ้ยตัวตัวสามร้อยอยู่ชั้นสาม
โอเควิ่งอยู่
อันนี้ไปเก็บอันนี้ไปเก็บชัวร์ มันจะไปเก็บมันตะมันมันมันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้ผมยิงไปแล้ว
โอ้พี่ก็ไม่ถึงว่ะ
ผมได้ผมถึงผมถึงเก็บแล้วเก็บแล้ว
สวยโอ้โห
หน้าผม
ไหนวะ
จะตาย เก็บไปแล้ว ขับรถจะไล่ขับรถตายชุดเดียว
โอ้โหเวอร์ ปัดกันเวอร์
เฮ้ยพี่น้องคู่นี้เอาช็อตจัดเลยเนี่ย
โอ้ เออ โอ้ยน้ำมือตามัว
พี่พอแล้วเหรอ
ไปกันต่อนะครับทุกคน อีกสักหน่อยนะ
โดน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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ชั้นสี่พี่ชั้นสี่ผมผมอยู่ชั้นสองกำลังไป
อ้าวตายนะลูก มาเดี๋ยว
จะตายพี่ชุดเดียว
อ้าวไอ้เหี้ยพี่ยิงเพื่อนนี่หว่า
ปั๊มยาไปแล้วหน้าผม ปั๊มยาไปแล้ว บอยยิงฟรี บอยดูเม็ด
มาหนึ่งสองสามไป ไฟมืดไฟแตก
ตาย
ตัวนึง
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ผมไล่อยู่ ทูเม็ด ไม่ตาย
ทุกเม็ดทุกเม็ดไม่พลาดเลยโอ้โห โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็จะมีคลิปอะไรต่อไปนะบ๊ายบาย